สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องสมบัติวาไรตี้นะครับ วันนี้เปิดคลิปขึ้นมาก็ เป็นเครื่องรถ proton gen ทู เลยนะครับ <coughs> ตัวนี้ ที่ได้แกะ เครื่องนะครับ อาการก็คือความร้อนขึ้นนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานขับใช้งานอยู่ความร้อนขึ้น มันจะมีน้ำดันออกที่หม้อพักนะครับ จะมีน้ำดันออกเป็นฟองอากาศนะครับพ่นปุ๊ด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 ที่ ที่ฝาหม้อน้ำนะครับ ก็ถ้าอาการ มีฟองอากาศนะครับ ก็ ตั้งข้อสังเกตได้ว่าอาจจะ ประเก็นรั่วนะครับ แรงอัดในห้องเผาไหม้ ทะลุมาอยู่ใน ห้องระบบ น้ำหล่อเย็นนะครับ อันนี้ก็พอเปิดฝาครอบวาล์วขึ้นมาครับ สิ่งที่เห็นก็คือ น้ำมันนะครับ สีเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนมีน้ำปนนะครับ เป็นเป็นสี สี เหลืองๆยังไม่เยอะนะครับ ถ้าเยอะมันจะเป็นสีโอวัลตินสีช็อกโกแลต อันนี้ก็ ก็พอรู้ พอดูออกได้ว่า น้ำปนกับน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ ครับ ก็ สิ่งที่ผิดปกติอีกอย่างก็คือสายหัวเทียนนะครับ หัวเทียนสูบหนึ่ง เป็นคราบสนิมนะครับ ตรงนี้ สูบอื่นไม่เป็นนะครับ สูบที่เหลือไม่เป็น เป็นอยู่สูบเดียวนะครับ เป็นคราบ เป็นคราบสนิม คราบน้ำ สงสัยน้ำย้อนขึ้นมาตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องแกะ ต้องแกะเพื่อพิสูจน์ดูนะครับ เครื่องก็เยิ้มๆแบบนี้นะครับ เพราะว่า ยางฝาครอบวาล์วรั่วครับ ตรงนี้ แล้วก็ไหลอาบไปทางท่อไอข้างหลัง ตัวนี้เอาอยู่ยากมากนะครับ สำหรับ proton gen ทู Persona นะครับ ฝาครอบวาล์วรั่วมาก อีกอย่างนะครับให้ดู นี่นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ รถคันนี้ใช้กรองเปลือยนะครับ กรองเปลือยประสิทธิภาพในการกรอง สู้กรองเดิมไม่ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนคันนี้ก็ ใช้นานเกินไปด้วยนะครับ จนมันจนมันผุ มันก็เลยกรองอากาศไม่ค่อยดี แต่ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆ มันเปลี่ยนบ่อยๆ ก็อาจจะดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับเดี๋ยวถ้าพบอะไรผิดปกติแล้วจะ มาเพิ่มเติมอีกทีนะครับ สำหรับก่อนที่เราจะถอดสายพานราวลิ้นนะครับให้เราตั้งมาร์กก่อนนะครับ สำหรับตัว Proton Gen ทู Persona นะครับ มาร์กราวลิ้นบนจะอยู่ อยู่ที่ฟันเฟืองนะครับชี้ขึ้นบนสุดนะครับ นี่นะครับ จะมองเห็นเป็นร่องอยู่ มันจะเป็นร่องร่องที่ตัวเฟืองนะครับ ที่ตัวฟัน หรือไม่ก็หลังก็ได้นะครับหลังก็ได้ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ทีนี้ครับชี้ขึ้นบนสุดนะครับ ชี้ขึ้นบนสุด ถ้ามีฝาครอบอยู่มันก็จะมี ให้ดูนะครับคือตรงนี้นะครับ มันจะตรงกัน นะครับ ส่วนตัว ข้อเบี่ยงล่างนะครับ ข้อเบี่ยงล่าง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับขีด ที่ชี้ลงล่างนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่ปั๊มอยู่ที่แคร้งนะครับ กับตัวโมเล่นะครับมันจะขีดไว้ นี่นะครับ สามจุดนะครับ ก่อนที่เราจะถอด เราต้องตั้งก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้วาล์วไม่หลบนะครับ เผื่อเราเกิดไปหมุนอะไรขึ้นมา มันจะทำให้ หัวลูกสูบไปมงวาล์วได้นะครับ สำหรับ รุ่นนี้นะครับพอ จุดที่เราตั้งมาร์กเนี่ยเขาจะเซตไว้ที่ ให้ลูกสูบอยู่กลางกระบอกนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่นจะเอาลูกสูบหนึ่งขึ้นสุดแต่สำหรับโปรตอนจะลูกสูบทุกลูกนะครับไว้ที่กลางกระบอกนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็แกะออกเรื่อยๆแล้วนะครับ ฝั่ง ไอ ดี ออกแล้วนะครับ ฝั่งไอเสีย ปึ๊บนี่นะครับจุดที่ผิดสังเกตนะครับ มีน้ำ ออกจากท่อไอเสียสูบที่สามนะครับ ครับสูบแรกจากหัวเครื่องนะครับจากหัวเครื่องเป็นสูบหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สูบที่สามนะครับมีน้ำออกที่ ท่อไอเสียนะครับ นะครับ อ่ามันก็ สอดคล้องกับ เครื่องยนต์มันสะดุด ถอด หัวเทียนสูบที่สามแล้วมันก็ยังสะดุดอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือว่า มันไม่ได้สุดสะดุดเพิ่มพูดง่าย ตอนที่ตอนที่ลองเครื่องนะครับสูบ สูบหนึ่งสูบสองสูบสี่เวลาถอดสายหัวเทียนแล้วเครื่องมันจะสั่น สั่นกว่าเดิม แต่สูบที่สามนี่ถอดแล้วไม่ตอบสนองอะไรมันก็ อาจจะมีส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีน้ำเข้าไปแน่นอนว่าหัวเทียนจะบอดหัวเทียนจะไม่จุดระเบิด มันก็เลยถ่วงคนอื่นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะรื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับในส่วนวิธีการรื้อก็ ขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับถอดถอดน็อตออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวไหนที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวจะให้ดูอะไรที่มัน ผิดปกติเลยแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็เปิดฝาสูบออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับตามที่ผมบอกนะครับ เวลาเราตั้งมาร์คของโปรตอนนะครับลูกสูบจะอยู่กลางกระบอกนะครับ ทุกลูกจะอยู่กลางกระบอกเท่ากันนะครับ นะครับ เวลาตั้งมาก็จะอย่างนี้อันนี้ข้อดีของเขาก็คือว่า ลูกสูบมันอยู่กลางกระบอกเวลาเราหมุน หมุนตัวแคมข้างบนนะครับตัวแคมชาร์ปข้างบนนะ เวลามันไม่ตรงแล้วเราหมุนเนี่ยมันกดหัว กดก้านวาล์วลงไปก้านวาล์วก็จะไม่โดนหัวลูกสูบนะครับถ้าเกิดว่าเราตั้ง สมมติว่าตั้งสูบหนึ่งไว้สูงสุดเหมือนยี่ห้ออื่นเนี่ย เวลาเรากด เราหมุนปุ๊บถ้าเกิด ลูกเบี้ยวมันกดวาล์วลงไปปุ๊บมันก็จะกระแทกหัวลูกสูบนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นความ เขาเรียกว่าอะไร ความชาญฉลาดของเขานะครับที่เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับป้องกัน เวลาช่าง หมุนแคมชาร์ปแล้ว ไม่ให้กระเดื่องกดหัวลูกสูบ กดวาล์วไปกระแทกกับหัวลูกสูบนะครับ สำหรับสาเหตุนะครับที่คิดว่านะครับน้ำลงนะครับ น่าจะเป็น ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดกับสองจุดครับที่ที่ผิดปกตินะครับ สูบอื่นเขา มีร่องมีขอบนะครับมีขอบของวง มีขอบนะครับแต่แต่ตัวนี้มันถึงกันนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ เป็นทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ฝาสูบไปให้ เขาปาดสักหน่อยครับ ปาดเช็ค เผื่อมันมีโก่งนะครับ จริงๆก็ก็ไม่ถึงกับ ไม่น่าจะถึงกับโก่งแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ ในเราก็เปิดมาแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบางนะครับฝาสูบ คือลงกลึงเขาจะปาดเท่าที่จำเป็นนะครับคือเขาเขา เขาเลียแล้วมัน มันเท่ากันหมดเขาก็ไม่ปาดอะไรมากนะเขาแค่เลีย เลียหน้าเฉยๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาจะมาชม ตอนต่อไปอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็ มาเอาฝาสูบที่โรงกลึงนะครับ โรงกลึงก็ มีงานมากมายนะครับสำหรับโรงกลึงที่นี่นะครับ อันนี้ฝาสูบเราปาดไป สิบห้า ไมโครฟิลเลอร์นะครับ โรงกลึงนี้เป็นโรงกลึงใหญ่นะครับ แถวนวลชวี ใครอยู่ใกล้ก็มาใช้บริการได้นะครับ ทำทุกอย่างนะครับ ก็เวียง ท่อนล่างฝาสูบอะไรต่างๆทำหมดนะครับ งานก็สวยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปล้างนะครับ ล้างเอาฝุ่นเศษโลหะที่เขา ปาดออกนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ กว่าจะได้มาประกอบนะครับ ก็ ไปล้างฝาสูบมานะครับ ดูนะครับขาวจั๊วเลย นะครับ ก่อนที่จะประกอบแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ โดยเฉพาะฝั่งท่อไอดีนะครับ ฝั่งที่รับอากาศเข้าเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์จับ ความร้อน อ่า เป็นเกจความร้อนด้วย แล้วก็เป็นสวิตช์พัดลมด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ ถ้าประกอบเครื่องยนต์เข้าไปแล้วมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝั่งท่อไอดีนะครับ มันจะอยู่ใต้ท่อน้ำ ตัวนี้นะครับ เราก็ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ให้สะอาดที่สุดนะ เสร็จแล้วเราก็ ก่อนประกอบนะครับประเก็น เราก็จะต้องทาชแลกนะครับ ตัวนี้นะครับ ชแลกตาหัวคนป่า ทาที่ประเก็นนะครับ ทาทั้งสองด้านเลย แล้วก็ประกอบ อันนี้ก็ ประเก็นบ้านเรานะครับ Made in Thailand ชัดเจนครับ Made in Thailand ตัวนี้ Material เป็น Metal ก็คือวัสดุทำจาก เหล็กนะครับ สำหรับ Proton Gen ทู วาจา ตัวนี้ ประเก็นเหล็ก ตัวนี้ซื้อมาราคา เก้าร้อยห้าสิบ ต่อไปเราก็จะประกอบกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ประกอบฝา แล้วก็อุปกรณ์ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ดูมาร์กนะครับ นี่นะครับ ปั่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ จะมีร่องอยู่ที่ฟันตัวนี้ครับ ตัวอื่นจะไม่มี มีตัวนี้ ให้ตรงกับตรงนี้นะครับ ครับ อันนี้ผมตั้งตรงแล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับ กับแรมตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ เอามือคำดูมันจะเป็น เป็นร่องเลยนะครับ ตรงนี้ ให้ตรงกับขีดตรงนี้ สามจุดนะครับสำหรับโปรตอน Persona หรือ Gen ทู ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบฝาครอบไปแล้ว ก็เหลือแค่ ใส่ คอยหัวเทียนนะครับ แล้วก็ใส่กรองอากาศ แล้วก็จะติดเครื่องได้แล้วนะครับ พอดีประกอบ ไปเรื่อยๆเพลินก็เลยลืมลืมถ่ายช่วงหนึ่งไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันก็ ไม่มีอะไรนะครับ ขั้นตอนการประกอบแคมชาร์ปประกอบอะไรมันก็ ทั่วไปครับ เหมือนรถทั่วไป ไม่ได้ มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่น สิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดเลยก็ คือการ ตั้ง mark จุดที่ตั้ง mark คือลูกสูบอยู่กลางกระบอกครับ ที่จะไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นที่ที่คุ้นเคยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบต่อให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ฟังครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Proton Gen ทู ของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอดี สายหัวเทียนขาดในสองเส้นนะครับ สองกับสามก็เลยเอา สายหัวเทียนเก่านะครับ ที่เก็บไว้มาใส่แทนนะครับ สำหรับคอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมทีมันจะอยู่ตรงนี้นะครับน็อตสี่ตัวเนี่ย แต่ว่า มันมีปัญหาคือ ไฟมันกระโดดนะครับ ไฟมันโดดจากตูดคอยไปหาเครื่องนะครับ เวลาเรา ดูรถตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นวิ่งเลยนะครับ เป็นเส้นไฟวิ่งเลย ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไม้รองผ้ารองไว้ พออยู่ตรงนี้มา สองปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ได้ดีอยู่ เครื่องก็นิ่งนะครับ ตัวนี้กรองก็จะเป็นกรองเปลือยนะครับ ที่ใช้กรองเปลือยเพราะว่า มันไม่มีที่ไว้กรองอากาศนะครับพื้นที่มันแคบ ของเดิมเขาจะไว้ข้างบนนะครับกรองอากาศจะทำวนขึ้นไว้ข้างบน เดี๋ยวมาติดเครื่องดูนะครับจริงๆผมก็ลองแล้วแหละ นี่นะครับ หน้าจอ นี่นะครับ ตอนนี้เป็น สตาร์ทน้ำมันนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ วิธีเช็คว่า เครื่องยนต์ จุดระเบิดสมบูรณ์ดีไหมนะครับเราสามารถที่จะถอด สายหัวเทียนก็ได้ ถอดหัวฉีดก็ได้เพื่อให้ สูบนั้นๆที่เราต้องการเช็คนั้นทำงานไม่สมบูรณ์ ถ้าเกิดว่า สูบใดสูบหนึ่งทำงานไม่สมบูรณ์มันก็จะดึงเพื่อนนะครับถ้าเกิดเราถอดปุ๊บแล้วเครื่องสะดุดแสดงว่าสูบนั้นมันทำงานสมบูรณ์เพราะว่าถ้าเราทำให้มันไม่สมบูรณ์แล้ว มันสะดุด นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ สูบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถอดปลั๊กหัวเทียนปลั๊กอ่าโทษครับ ปลั๊กหัวฉีดนะครับ นี่นะครับสังเกตว่าเครื่องสะดุดนะครับ เราเสียบกลับนะครับเดี๋ยวจะเสียบกลับเข้าไป นี่นะครับ สูบหนึ่งผ่านนะครับสูบสองนะครับ นี่นะครับชักแล้วต้องสะดุดนะครับ นี่นะครับ สูบสามสูบที่ปัญหาวัน นี่นะครับสะดุด เสียบกลับแล้วนิ่งนะครับ สูบสี่ครับ ชักออกแล้วสะดุด เสียบกลับแล้วนิ่งนี่นะครับ นี่คือเครื่องยนต์ที่ ทำงานสมบูรณ์ครบทุกสูบนะครับ ระบบแก๊สก็เหมือนกันนะครับระบบแก๊สเราก็ สามารถจะถอดที่หัวฉีดแก๊สก็ได้นะครับอันนี้หัวฉีดแก๊ส ตัวนี้จะเป็น ราวหัวฉีดแบบ built-in นะครับเป็นของโปรตอนเขาติดตั้งมาจากโรงงานเลย ที่ตัว นี่นะครับ ที่ตัวท่อดีใช้ทำมาสำหรับติดตั้งราวหัวฉีดโดยเฉพาะเลย เดิมเขาเป็นหัวฉีด ใช้ ใช้ เอ็น จี วี นะครับแต่ผมมาใช้ แอล พี จี ก็สามารถที่จะใช้หัวฉีดตัวเดียวกันได้เลยนะครับ ตอนนี้รถเราก็พร้อมที่จะใช้งานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อัตราเร่งดีนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ทำงานครบทุกสูบ น้ำนิ่งนะครับ วิธีวิธีดูนะครับ แต่ตอนนี้ ผมติดเครื่องไว้สักพักน้ำเริ่มร้อนแล้ว เปิดไม่ได้แล้วนะครับ วิธีดูก็คือฝาหม้อน้ำเราเปิดตอนเราสตาร์ทเราเปิดไว้ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ดูว่า มีฟองอากาศหรือเปล่า ถ้าไม่มีฟองอากาศก็แสดงว่าปกติผ่านนะครับ นี่นะครับ ของเดิมจะมีฟองอากาศโผล่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทะลุฝาออกมาเลยมาถึงหม้อพักเลย ตอนนี้นิ่งนะครับ ตัวหม้อน้ำก็นิ่งนะครับ อันนี้ก็คือผ่าน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเช็คสเต็ปพัดลมนะครับ พัดลมนี่นะครับ รอบความร้อนทำงานแล้ว นะครับ เราไม่ได้เปิดแอร์นะครับทำงานแล้ว ฝั่งนี้เป็นพัดลมแอร์ ฝั่งฝั่งขวาของรถนะครับเป็นพัดลมแอร์ฝั่งซ้ายเป็นพัดลมรอบความร้อน หลักๆก็มีเท่านี้นะครับถ้าพัดลมทำงานแล้วก็แสดงว่า ครบสมบูรณ์ครบองค์ประกอบแล้วสำหรับการระบายความร้อน ติดเครื่องไว้สักพักแล้วก็พัดลมก็ทำงาน แต่ว่าครั้งแรกเลยที่เราติดเครื่องใหม่ๆมันจะจะนานหน่อยเพราะว่า กว่ากว่าเครื่องมันจะร้อน มันก็จะใช้เวลานานนิดนึงกว่าพัดลมจะทำงานอย่าไป เดี๋ยวเถิดว่าระบบพัดลมเสียนะครับต้องดูดูสักพัก สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรนะครับ หลายๆจุด หลายๆอย่างที่อยากจะนำเสนอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยต้องการปรึกษาอะไรก็สามารถโทรติดต่อมาได้นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ใน ใต้วิดีโอก็ได้นะครับผมยินดีที่จะ ตอบคำถามแล้วก็น้อมรับคำ ติชมคำแนะนำทุกสิ่งอย่างนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ